สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงบกระแสเงินสดของสหกรณ์ออมทรัพย์ว่าบอกอะไรเราบ้าง งบกระแสเงินสดเป็นรายการทางการเงินที่แสดงถึงการเคลื่อนไหวของกระแสเงินสดเข้าและออกจากสหกรณ์ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง งบกระแสเงินสดจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักด้วยกันคือ 1. กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน 2. กระแสเงินสดจากการลงทุน และ 3. กระแสเงินสดจากการจัดหาเงินทุน กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน แสดงถึงกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจากการดำเนินธุรกิจปกติของสหกรณ์ เช่น เงินสดที่ได้จากการรับฝากเงิน เงินสดออกจากการให้กู้ยืม ดอกเบี้ยรับจากการให้กู้ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เช่น เงินเดือนพนักงาน กระแสเงินสดจากการลงทุน แสดงถึงเงินสดที่เกิดขึ้นจากการลงทุนของสหกรณ์ เช่น ดอกเบี้ยรับจากพันธบัตรหุ้นกู้ เงินปันผลจากการถือหุ้นในชุมนุมสหกรณ์อื่น รายได้จากการขายสินทรัพย์ ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินทรัพย์ กระแสเงินสดจากการจัดหาเงินทุน แสดงถึงกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจากการจัดหาเงินทุนของสหกรณ์ เช่น เงินสดจากการกู้ยืม เงินสดจากการขายหุ้น ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย สหกรณ์ก็เปรียบเสมือนบุคคลที่ทำงานและมีรายได้จากการทำงาน ในเวลาเดียวกันก็มีค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานเช่นเดียวกัน เป็นบุคคลที่ยืมเงินคนอื่น และขณะเดียวกันก็มีการให้คนอื่นยืมเงิน จึงมีเงินสดผ่านมือตลอดเวลา จำเป็นต้องบริหารเงินสดที่มีในมือให้มีความคล่องตัว เพียงพอในการจ่ายค่าใช้จ่าย และหากเจ้าหนี้มาทวงเงินก็สามารถคืนเงินได้ตลอดเวลา งบกระแสเงินสดจึงแสดงถึงสภาพคล่องทางการเงินของสหกรณ์ว่ามีเงินสดเหลืออยู่ในมือในแต่ละช่วงเวลาเท่าไหร่ หากมีกระแสเงินสดติดลบ คือมีเงินออกมากกว่าเงินเข้าติดต่อกันนานๆ ก็จะทำให้ประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง คือเงินสดในมือไม่พอจ่าย ที่เรียกว่าเงินหมุนไม่ทันหรือเงินช็อต แต่ถ้าสหกรณ์มีเงินสดสำรองในมือมากเกินจำเป็น ก็จะทำให้สูญเสียโอกาสในการลงทุน เพราะถือเงินสดมากเกินไป จากงบการเงินโดยย่อของสหกรณ์ที่ประกาศในข่าวสารแต่ละเดือนแสดงให้เห็นว่าทุกๆเดือนจะมีเงินสดเข้ามือสหกรณ์ประมาณ 50 ล้านบาท มาจากเงินเดือนสมาชิกที่ตัดซื้อหุ้นสหกรณ์รายเดือนอยู่ที่ 25-30 ล้าน เงินรับฝากมีตั้งแต่ 1-90 ล้านบาทต่อเดือน ดอกเบี้ยรับจากการให้สมาชิกกู้ยืมอีก 40-60 ล้าน ในขณะที่รายจ่าย ซึ่งก็คือดอกเบี้ยจ่ายและเงินเดือนเจ้าหน้าที่อยู่ที่เดือนละ 20-24 ล้านบาท จะสังเกตได้ว่าสหกรณ์มีกระแสเงินสดเข้าเป็นบวกเดือนละ 30-150 ล้านบาท ซึ่งในสถานการณ์ปกติ โอกาสที่เงินสดจะขาดมือมีน้อยมาก ยกเว้นในกรณีที่มีการถอนเงินปริมาณมากในเวลาอันสั้น สหกรณ์ก็มีเงินสำรองถึง 2,171 ล้านบาท ดังที่แสดงในงบกระแสเงินสดปลายปี 2565 ซึ่งเป็นปริมาณที่เท่ากับจำนวนเงินที่สมาชิกถอนใน 1 ปีเลยทีเดียว งบกระแสเงินสดเป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์สถานะทางการเงินของสหกรณ์ เราสามารถศึกษางบกระแสเงินสดเพื่อประเมินสภาพคล่องของสหกรณ์ ความสามารถในการชำระหนี้ ซึ่งบ่งบอกถึงความมั่นคงของสหกรณ์ จากงบกระแสเงินสดในปี 2565 บอกได้ว่าสหกรณ์มีสภาพคล่องที่เพียงพอในการดำเนินกิจการ และเพียงพอต่อความต้องการถอนเงินหรือกู้ยืมของสมาชิก